สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เรามาพูดถึง banlist นะครับ banlist ที่เพิ่งมาใหม่นะ แต่ว่าเดี๋ยวก่อนที่จะพูดถึง banlist ครับ เดี๋ยวเรามาพูดถึง meta ในปัจจุบันก่อนครับ อันนี้ก็อ้างอิงมาจากเว็บไอ้ Master Duel Meta นะครับ ก็เป็นเว็บที่เขาก็ค่อนข้างจะเชื่อถือกันเนาะ ก็ตรงนี้ครับเขาจัดมาครับ อย่างรอบที่แล้วที่เห็นผ่านๆตากันมาใช่ไหมไอ้ Blue Eye ครับมันเป็น tier 1คนเดียวเลยใช่ปะล่ะ แล้วที่เหลือก็เป็นพวก tier 2 tier 3ลงมาครับ แต่ตรงนี้ด้วยการมาของตัวผู้หญิงครับทำให้ Fiendsmith ครับ พวก Fiendsmith control ใช่เป็น Fiendsmith ล้วนที่แบบมันก็ไม่เชิงล้วนหรอกมากับพวกไพ่ไม้นู่นนั่นนะ เป็น deck ที่คนเล่นเยอะมากๆครับ แล้วก็มีเป็น Snake Eye Fiendsmith ครับ ก็มีคนเอามาเล่นเรื่อยๆนะ ก็ทำให้แบบ meta มันค่อนข้างเปลี่ยนประมาณนึงครับ อย่างที่เล่นไปเมื่อวันก่อนใช่ไหมที่แบบพอขึ้น Diamond มาปุ๊บเนี่ย คิดว่าจะเจอ Blue Eye เยอะกว่าเดิมแบบมากๆครับ กลายเป็นว่ามาเจอ Fiendsmith เยอะมากๆนะ และ Fiendsmith เนี่ย ส่วนตัวคิดว่าค่อนข้างน่ารำคาญกับ Blue Eye ที่เป็นไพ่ไม้อีกนะ เพราะว่า Fiendsmith เนี่ย engine ของ Fiendsmith ก็น่ารำคาญพอทนอยู่เลยฮะ แล้วมันจะใส่ไอ้ Fiendsmith control เนี่ยมันจะใส่ไพ่ไม้มาครับ ซึ่งเป็น2 engine ที่แบบโคตรน่ารำคาญเลยนะทำให้แกรู้สึกว่าส่วนตัวรู้สึกว่าไอ deck เนี่ยน่ารำคาญที่สุดละไอสองอันเนี้ยนะ ส่วน Blue Eye มันก็ อย่างนั้นแหละ เดี๋ยวว่าใน banlist รอบนี้ครับ Blue Eye จะโดนด้วยนะ เดี๋ยวตอนนี้เราไปดูที่เขาใส่ๆกันนะ ไอ Blue Eye นี่ก็โหลๆอยู่แล้วครับ ไปดู Fiendsmith ครับ Fiendsmith control ครับ มันก็อันนี้เป็น list ที่เขาฮิตกันเนาะที่เป็นตัวอย่างใช่ไหมก็อย่างที่บอกเมื่อกี้ครับเป็น Fiendsmith นะ ผสมมากับพวกบิซอลนี่ก็เป็นปกติอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ อันนี้นี่มากับพวกไพ่ไม้ครับ เป็น engine ที่แบบโคตรน่ารำคาญเลยนะ แล้วก็มีน้องผู้หญิงตัวใหม่ครับทำให้ deck มันแบบก็เป็น deck ที่ค่อนข้างเก่งแหละ แต่ว่าอย่างที่เห็นครับไม่มีใครเล่นตัวใหม่นะที่แบบเป็นตัวหัวหน้าอะไรเงี้ย ตัวเอ็กซี่ก็ไม่เล่นครับเขาก็เล่นแค่พวกเนี่ย เล่นแค่เซตปกติครับ แล้วก็ใช้พวกไพ่ไม้คอย negate นู่นนั่นนะ แล้วก็ใส่ไอ้นี่เป็นมารธาตุแสงใช่ไหมเอาไว้เล่นอื่นได้ด้วยครับ แล้วก็เอาไว้โชว์เวลาจะเล่นพวกดีบีพวกนี้ได้ด้วยนะ ก็ไม่น่าจะมีอะไรน่าประทับใจเท่าไหร่ครับ ถัดมาก็เป็นพวก Snake Eye Fiendsmith ครับ อันนี้มันก็ น่าจะเหมือนเดิมๆไหมที่เขาเล่นๆกันเนาะอ๋อมีนี้ด้วย ไอ้คู่นี้ก็เป็นเหมือนที่เป็นเซตเทียบไปได้ทุกที่นะ เพราะว่ามันก็ลงแบบได้มอนฟรีๆอะไรเงี้ย แต่ว่าไม่ได้ใส่กุญแจนะครับ แค่เอามาช่วยแบบช่วยตีเฉยๆแหละ เพราะว่ามันก็ไม่ได้มีอะไรครับ เจ็บ 2,000 ก็เป็นแค่เรื่องจิ๊บจอยนะ ที่เหลือก็เอามีตัวนี้ตัวนี้ก็ได้เล่นเยอะนะ ที่เหลือก็ไม่ได้มีอะไรครับ แล้วก็บูอายดูสักหน่อยก็ได้บูอาย บูอายก็เดิมๆครับ อย่างที่เห็นกันนะ ก็เป็นพวกบูอายผสมกับพวกไพ่ไม้อะไรเงี้ย แต่ก็ที่น่าแปลกใจครับ ตรงที่ banlist แต่มันไม่มีใครแบบที่เป็นไพ่ไม้ แต่ว่าอย่างว่าครับไพ่ไม้มันก็คือ deck ใหม่ล่าสุดใช่ไหมเพราะงั้นโอกาสที่มันจะโดนมันก็ ค่อนข้างต่ำแหละว่าเดี๋ยว banlist หน้าค่อยโดน แต่ว่าถ้าเกิดโดนปุ๊บเนี่ย ก็มีแค่ใครที่ควรจะโดน มีเบลิวไหมกับพวกลอดี้โรสนะ เพราะว่าไอ้ดิวบีมครับเขาก็ใส่แค่ใบเดียว ไอ้นี่ก็ใส่แค่ใบเดียว กลายเป็นไอ้หมอนี่มันอ๋อใส่อย่างละ3นะ3 3 1ป่ะ ถ้าเกิดจะ limit ต้อง limit คู่นี้แหละ เอาไว้อะให้มันได้ยากขึ้นเนาะ ที่เหลือก็ไม่ได้มีอะไรอ๋อมีนี่เมเมนโตครับเมเมนโตก็ตอนแรกที่เขากล่าวว่าพอเป็นการ์ดจริงอะแล้วได้ของเซตนี้มาครับ มันเก่งมากๆใช่ไหมอย่างที่เล่นนะครับ ตอนเล่นก็เก่งนะ แต่พอมันเข้ามาอยู่ในเกมครับ มัน เล่นไม่ทันอ่ะมันโอ้โหเวลาไม่พอเล่นนะเพราะว่ามันเล่นแบบเล่นยาวมากๆท่าโคตรยาวนะทำให้มันแบบเป็น tier 3แหละเป็นที่แบบใครเล่นทันก็เก่งแหละแต่ถ้าเกิดส่วนใหญ่จะเล่นไม่ค่อยทันหรอกแล้วก็ของใหม่ครับของใหม่ก็จะมีเป็นไอ้แพ็คล่าสุดใช่ไหมที่มีพวกเมอร์เมล กับนู่นนะครับกลายเป็นว่าเมอร์เมลอ่ะมีแค่เมอร์เมลอันเดียวนะที่เข้ามาครับเพราะมันมีเป็น combo แหละ combo นี่มูลิงเกตครับเป็น combo ที่แบบทำเป็นแบบตัดมือนะตัดมือได้แบบ2ใบ4ใบเลยทำให้มันค่อนข้างเก่งครับแล้วก็มีของใหม่นะทำให้ deck มันค่อนข้างแข็งแกร่งประมาณนึงครับแต่ว่าก็เป็น deck เทียบเป็น deck ลำแหละลำแบบ ตาบี้ตาบันลำนะเพราะลำแล้วก็ตัดมือด้วยซึ่งเวลาเล่นในเกมครับถ้าเกิดฝั่งข้ามแบบไม่มีของขัดเนี่ยเขาก็ไม่อยู่ดูหรอกเขาก็ยอมโดนๆไปแล้วก็ออกเกมอะไรอย่างนี้ทำให้แบบโอกาสที่ได้เล่นจะจบเกมค่อนข้างน้อยครับแต่ถ้าเกิดจะเอาชนะมันก็ค่อนข้างง่ายนะเพราะ deck นี้ถ้าเกิดจำไม่ผิดครับมีรุ่นพี่เคยเล่นอยู่นะเคยไปยืนดูแหละเหมือนมันจะติดง่ายประมาณนี้ครับแต่มันลำเนาะ ที่เหลือก็ พวกยูเบลนี่ก็ของเก่านะยูเบลฟิสมิธครับก็มีฟิสมิธเข้ามาใช่ไหมยูเบล ก็เจอเยอะเหมือนกันนะแบบตอนอยู่ที่พวกแพลตินัมสูงๆหน่อยอะไรเงี้ย ก็เป็นยูเบลกับฟินสมิธนะ แต่ว่าอันนี้ไม่ใส่ผู้หญิงนะไม่แน่ใจเหมือนกันว่า list มันประมาณไหน แล้วก็ที่เหลือก็อันนี้เป็นแบนเดตนะแต่แบนเดตตรงนี้ยังไม่ค่อยน่าสนใจครับเพราะเดี๋ยวแบนเดตอ่ะคิดว่ามันน่าจะเก่งมากๆช่วง หลัง banlist นะทีนี้ meta ก็จบไปแล้วครับเราไปดู banlist กันบ้างดีกว่า ทีนี้เราก็มาดู banlist กันบ้างครับ banlist นี้ก็จะเป็น banlist ที่จะประกาศใช้ในวันที่1มิถุนายนนะก็มีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างหลายอย่างครับที่น่าสนใจนะแบบน่าสนใจทั้ง3แบนเลยแต่ว่ารอบนี้ครับมันจะไม่มีใบที่แบนเหลือศูนย์นะอย่างที่สุดครับก็คือเหลือใบเดียวนะเหลือใบเดียวครับใบแรกครับก็เป็นบอลไฟครับบอลไฟนี้ก็ถือว่า ใช้ได้เหมือนกันนะเพราะว่าเดี๋ยวในอนาคตครับมันจะมีไลเซลเข้ามาใช่ไหมไลเซลเนี่ย deck มันจะเป็นเผ่าสายฟ้ากับเผ่า ไฟ2อันนะเพราะงั้นการที่บอลไฟจะเหลือ1ครับทำให้ไลเซลครับท่ามันจะติดยากขึ้นครับเพราะว่าแต่ว่ามันก็ คงไม่ได้ช่วยอะไรมากครับเพราะว่าเขาก็จะใส่เป็นเซเว่นไทคีออนใช่ไปช่วย search อยู่ดีครับเพราะว่าไลเซลมันต้องการแค่ใครสักคนขึ้นมือครับแต่ว่า ก็ limit ทิ้งไปก็ยังดีกว่าไม่มีอะไรนะเพราะว่าถ้าเป็นไอเซเว่นไทคีออน3ใช่ไหมแล้วก็บอลไฟ1มันก็ยังดีกว่าบอลไฟ2อยู่นะมันเหลือแบบ5ใบเหลือ4ใบมันก็น่าจะเห็นผลประมาณนึงแหละ ถ้างั้นอย่างเงี้ยครับแปลว่าไลเซลอ่ะน่าจะเข้าก่อนมาลิสนะแต่ว่าส่วนตัวคิดว่าถ้าจะเอาให้ดีครับมันต้องค่อยๆไล่ระดับใช่ไหมเป็นแบบมาลิสก่อนแล้วค่อยแบบเป็นไลเซลใช่เพราะว่าถ้าเกิดเข้าพร้อมกันเนี่ยอย่างตอนการ์ดจริงอ่ะไอ ไลเซลครับมันจะเก่งกว่ามาลิสอยู่นิดนึงนะถ้าเกิดเป็นในเกมแต่ว่าอย่างถ้าอย่างแย่เลยคือเข้าพร้อมกันไปเลยให้จบๆไปนะมันได้สมที่เขาแบบตัดกำลังของบูไอนะให้เหลือ2ใบค่ะเพราะงั้นเดี๋ยวต้องรอดูครับว่าแพ็คหน้ามันจะน่าสนใจประมาณไหนนะแล้วยิ่งมีไอมิมิกูแล้วอีกซึ่งแพ็คหนึ่งครับมันจะมี3 deck ใช่ไหม3ธีมใช่ไหมการที่จะเป็นแบบมาลิสไลเซลมิมิกูนี่โหนึกไม่ออกเลยนะถึงความเป็นไปได้เพราะว่าเกมมันจะต้องแบบค่อยๆปล่อยมาใช่ไหมเพื่อจะแบบเลี้ยงระยะอะไรเงี้ยเนาะถัดมาครับก็เป็น Original Sinful Spoil ครับ Snake Eye นะ เป็นใบที่tribute การ์ดบนบอร์ดใช่ไหมแล้วก็ special เพื่อนอะไรอย่างนี้ ไอ้นี่เหลือใบเดียวครับ ก็ปกติเขาใส่กันแค่ใบเดียวอยู่แล้วใช่ไหมแต่ว่าถ้าเกิดเป็นอย่างเงี้ยครับ แปลว่าตัวแม่มดครับ Diabellstar จะไม่โดน limit แล้ว ถ้าจะไม่ผิดเหมือนการ์ดจริงจะโดน limit นิดๆหน่อยมั้ง แล้วก็ตรงนี้กลายเป็นว่าใน Master Duel ครับ ไอเวทนี่เหลือ1ใช่ไหมแล้วก็เวทเสร็จแม่มดเหลือ1แต่ว่าตัวแม่มดครับยัง3อยู่เลยนะ ซึ่งคิดว่าน่าจะมีผลกับไอ้พวกเซต White Forest ครับที่กำลังจะตามเข้ามานะ เป็นแบบเซตสุดท้ายอะไรอย่างงี้นะ เป็นตอนจบของเรื่องราวทั้งหมดนั่นแหละ ก็ วิธีเล่นของ deck นะครับ น่าจะต่างกับในการ์ดจริงประมาณนึงนะ เพราะว่าของมันไม่เท่ากันแล้วใช่ของมันจะห่างกันเยอะนิดนึง ถัดมาครับมาดูใบที่เป็น 2 ใบบ้างครับ 2 ใบก็จะมีที่น่าสนใจครับ ก็ที่กระทบหลักๆมี2ธีมนะ อ่อนลงธีมนึงแล้วก็เก่งขึ้นมากๆอีกธีมนึงครับ ไอ้คู่แรกครับเป็นเมเดนครับกับเศษนะ อันนี้ก็ ยังไงดีล่ะ เพราะว่าเดี๋ยวพอมาลิสกับไลเซลเข้าเนี่ยไอ้บูอายครับต่อให้มันเต็ม3อ่ะมันก็สู้ไม่ได้อยู่แล้วนะ ก็มันดูจงใจไปหน่อยหรือเปล่านะที่จะทำให้แบบ deck บูอายอ่อนกว่า deck ที่กำลังจะเข้ามาแบบเห็นผลชัดเจนนะ ถ้าเกิดพวกมาลิสหรือไลเซลเข้าปุ๊บเนี่ยยังไงตบพวกนี้กระจายอยู่แล้ว แล้วพอยิ่งเขาแบบ limit การ์ดด้วยทำให้แบบมันอ่อนลงประมาณนึงอ่ะทำให้แบบโหน่าจะโดนตบกันยับยุยี่นะ อ่ะทีนี้มาดูพวกแต่ละใบครับเมเดนครับเหลือ2นะ ก็เมเดนมันมีท่าที่เป็น one card combo ใช่ไหมแล้วก็ มันสามารถเล่นระหว่างทางได้ด้วย ไอ้ตรงที่ถ้าเหลือ2เนี่ยแปลว่าตอนที่มาขึ้นมือแรกครับโอกาสจะน้อยลงใช่ไหมทำให้กลายเป็นว่าใบเปิดอ่ะมันจะเหลือแค่4ใบนะจาก6ใบครับเพราะว่าไอเสกก็เปิดได้ใช่ไหมเมเดนก็เปิดได้ ถึงเมเดนใช้เป็นใบเปิดจะเก่งไม่เท่าเสกก็เถอะแต่ว่ามันก็โดนไปคู่กันเนาะ ที่สำคัญครับคือไอ้นี่เลยเสกครับเสกก็เหลือ2ไปเพราะว่าไอ combo ที่เริ่มจากเสกครับมันจะไปได้แบบสุดทางเลยใช่ปะล่ะแต่ว่าตรงนี้เขาก็ยังเหลือไอตัวเปิดครับเป็นไอเบริลใช่ไหมเป็นของไพ่ไม้ครับตัวนั้นเป็นตัวเปิดที่น่าจะเก่งกว่าเสกตอนนี้แล้วมั้งเนาะก็ น่าจะทำให้ deck มันอ่อนลง เยอะเลยแหละบูอายเนาะก็ถ้าเกิดว่าของใหม่เข้ามาก็คนที่เล่นบูอายอยู่ก็เตรียมตัวนะเตรียมตัวเตรียมใจให้ดีๆรับแรงกระแทกนะถัดมาครับก็จะเป็น Branded Fusion ครับก็ คิดว่าเดี๋ยวเหมือนจะมีข่าวมาครับว่ามันจะมีพวก Alternative Art ใช่ไหมของพวก อารูเบอร์อัลบัสคาทิเซียอะไรพวกเนี้ยที่กำลังจะเข้าเกมมาครับแล้วก็เหมือนว่าอนิเมะของฝั่งดอมาติก้าครับใกล้จะฉายแล้วนะเขาก็เลยปลดมาให้มันเก่งขึ้นละมั้งเนาะ แล้วก็ไอ้ Branded Fusion เนี่ยครับมันก็ดีตรงที่ว่าไอ้ deck ที่เราไปใส่โค้ด add friend กันอะไรเงี้ยมันให้เป็น deck Branded มาใช่ไหมแต่ว่า deck Branded ครับมันเล่นลำบากนะที่ได้มาเงี้ยมันไม่เหมือนตอนที่เป็นซอสโซครับตอนที่ซอสโซอ่ะแจกเป็นแบบ deck เทียบแลกโค้ดมาเงี้ยคนเล่นซอสโซเยอะมากๆนะแต่ว่าคนเล่น Branded เนี่ย โอ้นับไม่ได้เลยนะเพราะว่าอย่างว่าครับไอ deck Branded ที่เขาให้มาครับมันต้องแบบไป craft ของเพิ่มแบบเยอะมากๆนะแบบถ้าเกิดคนเล่นใหม่ก็ไม่น่ามีปัญญาอยู่แบบ deck ที่แจกมามันง่อยเกินไปอ่ะมันต้อง craft แบบเพิ่มเยอะมากๆครับไม่เหมือนซอโซนะซอโซได้ deck มาปุ๊บแล้ว craft เทนยีเพิ่มและเทนยีก็มีแค่หัว rare กับ normal อะไรเงี้ยซึ่งแบบการที่ทำให้มันได้เล่นมันแบบต่างกันมากนะแต่ว่าเขาก็เลยแบบ ปลดไอ้นี่มาให้มาทำให้ deck มันค่อนข้างเก่งครับคิดว่าน่าจะเก่งขึ้นแบบ เยอะเลยนะจาก1ใบไป2ใบเนี่ยแบบใช้ Branded Fusion ได้2รอบโดยที่แบบไม่ต้องไปวุ่นวายกับไอ ไม่ใช่นะ Retribution ใช่ไหมมันก็น่าจะทำแบบให้ง่ายขึ้นเนาะ แล้วก็จะได้ไม่ต้องไปใส่กับดักเทียบก๊อปเอฟเฟกของการ์ดฟิวชั่นด้วยให้มาบิกเล่นๆนะ ใส่อันนี้2ใบไปเลยแบบเข้มๆนะเบิ่มๆ แล้วก็ทีนี้ครับมาดูอันที่น่าสนใจที่สุดครับก็คือการ์ดที่ปลด3ครับ เพราะว่าไอ้พวกนี้ครับมันก็ดูแบบมีผลกับเกมนะ แต่ว่าปลด3เนี่ยน่าจะถ้าเกิดบอกว่ามันไอ้นี่เก่งมากพอครับ มันจะแบบทำให้ meta ขยับประมาณนี้นะ เพราะตรงนี้เป็นสไปครับสไปบู3ครับ แล้วก็บีเวอร์3ครับ แล้วก็เจ็ต3ครับ ตรงนี้จะเป็นสไปที่เก่งที่สุดตั้งแต่มีการ์ดเกม yugioh เข้ามาเลยนะครับ เพราะว่าอย่างตอนแรกครับ ที่มันมีพวกเซตแรกมาใช่ไหมที่เป็นแบบสไปบูเจ็ตแครอทแล้วก็เป็นเอลนู่นนั่นครับ และใน Master Duel ครับ จนถึงวันนี้เอลยังไม่โดนแบนเลยนะ แล้วก็ประจวบกับตอนที่มันมีตัวใหม่มาครับ เป็นสไปสปินนะ ถ้าจะไม่ผิดอ่ะเหมือนตอนการ์ดจริงเล่นเนี้ยไอตอนสไปสปินเข้าครับ ไอพวกสไปครับมันก็โดนแบบ limit โดนแบนไปเยอะมากๆครับ แต่ว่าใน Master Duel ครับพร้อมหน้าพร้อมตานะครับ ก็ต้องลุ้นเอานะว่า deck มันจะกลับมาเก่งได้แบบมากๆหรือเปล่านะ แต่ว่า มันก็ไม่ค่อยได้เล่นสไปเท่าไหร่เลยแต่ว่าตอนนี้ได้ของแบบครบทุกอย่างครับ ยกครบกับเพื่อนนะอ๋อขาดตัวหนึ่งครับ ขาดไอตัวกบ 2 ดาวนะ แต่ว่ากบ 2 ดาวมันก็ปลดมาไม่ได้อยู่แล้วแล้วก็ให้สไปครับเล่นแค่ตัวของแก๊งมันไปเรื่อยๆนะ แค่นี้ก็น่าจะพอแบบของแบบแน่นๆเลยนะ แล้วก็ใบสุดท้ายครับก็จะเป็นไอ้นี่ นาเดียเซอร์แวนนะ นาเดียเซอร์แวนเนี่ยปลดมา ก็ส่วนหนึ่งครับอาจจะปลดเพราะว่าอนิเมะของด็อกมาติก้ากำลังจะเข้าใช่ไหมก็ปลดมานิดหน่อยแล้วกัน แต่ว่ามันก็ส่งผลกับเกมประมาณนึงแหละทำให้หลาย ๆ deck ครับที่ต้องใช้นาเดียเซอร์แวนอ่ะมันใช้ได้หลากหลายนะ ใช้ปุ๊บมันจะส่ง monster หนึ่งตัวจาก extra deck ลงหลุมใช่ไหมถ้าเราส่งเมลอเดนอ่ะก็ได้ระเบิดการ์ดหนึ่งใบเสร็จปุ๊บ search monster ด็อกมาติก้าซึ่งปกติก็จะ search เป็น อีเคเซียใช่ไหมแล้วก็ลงอีเคเซีย search เป็นไอพันนิชเมนต์มาเล่นต่อได้ก็เป็นแบบยิงการ์ดนู่นนั่นนะแล้วก็ถ้าเกิดเป็นพวก พิธีกรรมก็เล่นได้นะ เป็นไวเลสใช่ไหมเพราะมันมีไวเลสที่เล่น combo การเป็นอยู่ครับที่เล่นปุ๊บแล้วก็โม่กระแปงขาวใช่ไหมกระแปงขาวตกหลุม search เวทหรือมอนพิธีกรรมมาเล่นต่อได้อะไรอย่างนี้ ก็เป็นใบที่ปลดมา3แล้วค่อนข้างน่าสนใจครับอาจจะลำบากนิดหน่อยครับตรงที่เป็น UR นะและเป็น UR ที่แบบเข้าเข้าออกนะ ตอนมันแบบเหลือ1เนี่ยเราก็ย่อยทิ้งไปเลยค่ะแล้วพอมันเหลือ2ปุ๊บก็ครับกลับมาแล้วก็เหลือ3อะไรเงี้ยแบบถ้าเกิดใครที่แบบไม่ได้เก็บไว้ก็จะลำบากครับด้วยความที่เป็น UR เนาะทีนี้ก็เป็น banlist ครับที่ทั้งหมดที่มีในรอบนี้นะก็เดี๋ยวต้องรอดูครับว่าปลดมาปุ๊บเนี่ยไอ้แบนเดตเนี่ยครับจะเก่งขึ้นมากแค่ไหนนะแล้วก็สไปเนี่ยครับมันจะโอ้ น่าจะแข็งน่าดูแหละ และก็บูอายครับจะอ่อนลงขนาดไหนนะ แล้วก็ที่สำคัญครับไอ้ banlist รอบเนี้ยไอ้พวก Fiendsmith ไม่โดนเลยนะ แล้วก็ไพไม้ครับยังไม่โดนแต่ว่าไพไม้มันเป็นของใหม่แหละมันไม่โดนมันก็พอจะเข้าใจได้นะ ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับอัปเดต banlist ล่าสุดของ Master Duel นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ